สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่คือเว็บไซต์ของผมนะครับ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกันก่อน ผมชื่อปรีชาพัฒน์สตะ การศึกษาจบการศึกษาปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขารัฐศาสตร์ วิชาเอกการเมืองการปกครอง จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น ปัจจุบันนี้มีความสนใจในการทำธุรกิจเครือข่ายที่สามารถทำงานแล้วก็สร้างรายได้สร้างเงินจากที่บ้านได้ จึงทำการศึกษาค้นคว้าพัฒนาด้านความรู้ระบบการทำงานและเครื่องมือต่างๆ ที่นำมาใช้ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ แล้วนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ศึกษาและให้ลองนำไปใช้ดู หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการศึกษาที่ผมได้ค้นคว้าหาความรู้มาไว้ในเว็บไซต์นี้ พอจะเป็นแนวทางในการให้เพื่อนๆได้ทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จได้ไม่มากก็น้อย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถช่วยเหลือเพื่อนๆที่ทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ ขอบคุณครับ